เอ่อ มันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ ในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะต้องระวัง อาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมา
ทอง สามพันสามร้อย ดอลลาร์ มีโอกาสได้เห็นในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ คุณอนรรฆพลบอกแล้วแหละนะคะว่า สามพันสามร้อย
เอ่อ
เนี่ยมันเป็นไปได้นะ แต่ว่า timing นะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เดือนนี้เลยจะเป็นไปได้ไหมคะ ตอนนี้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
กลางๆทองคำมันขึ้นมาถึงขนาด
ใช่
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กลางๆ แล้วเนี่ย โอกาสจะไปได้ต่ออีกไกลแค่ไหนคะในทางเทคนิค
ใช่ ก็ถ้า ถ้าดูในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย ผมมองแนวต้านแรกเนี่ยแถว ๆ บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เท่าที่ผมดูเนี่ยแรงซื้อจากธนาคารกลางเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วการซื้อของธนาคารกลางเนี่ย เขา เขาไม่ได้ซื้อเพื่อ เพื่อถือระยะสั้น ๆ นะครับ
อืม
เขาเขาซื้อเพื่อถือระยะกลางถึงระยะยาว
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับทองคำเนี่ยนะคะมาแบบที่แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะคะคือเราก็ลุ้นกันนะคะว่าเราจะเอ่อเปิดลองวิ่งกันยาวๆไปได้ถึงไหนนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
คือถ้ามองในแง่ของเอ่อ
ครับ
พวก เฮาส์ ใหญ่ๆนะคะ เขาก็มีการยกเป้าหมายราคาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ย
ใช่
เอ่อมันมีการขึ้นมานานมากนะคะ แล้วก็ภาษีมันก็ดูมีความไม่แน่นอนเลยนะคะ
ใช่
คุณอนรรฆพลมองยังไงคะทองคำมันขึ้นมาถึงขนาด
ใช่
เอ่อ พัน สามพันร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ กลางๆแล้วเนี่ย โอกาสจะไปได้ต่ออีกไกลแค่ไหนคะในทางเทคนิค
ใช่ ก็ถ้า ถ้าดูในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย ผมมองแนวต้านแรกเนี่ยแถว ๆ บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เหรียญต่อออนซ์ ซึ่ง ซึ่งวันนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปเกือบ ๆ แตะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแล้ว เมื่อเช้าขึ้นไปแตะแถว ๆ สามหนึ่งสี่เก้า อะครับ นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ ก็ขึ้นไปชนแนวต้านแรกที่เรามองไว้แล้วนะ แล้วตอนนี้ก็ เอ่อ เริ่ม เริ่มมีการย่อลงมาเนาะ อย่างถ้าดูล่าสุดเนี่ยอยู่แถว ๆ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญต่อออนซ์นะครับ แต่ แต่ผมมองนะครับว่ามันยังมีโอกาสนะครับที่ ที่ ที่จะเดินหน้าต่อไปได้ คือถ้าเกิดว่าผ่านแนวต้าน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อออนซ์เนี่ย ผมมองแนวต้านถัดไปแถว ๆ สามพันสองร้อย เหรียญต่อออนซ์เลยนะ นะ อ่าก็
โอ้
อ่า อย่างที่ทุกคนทราบกันในช่วงนี้มันก็ เอ่อ มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสงครามทางการค้าเนาะ อ่า มัน มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบต่อการลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างเช่น ในส่วนของตลาดหุ้นเนาะ ช่วงนี้ถ้าดู อ่า ดัชนีตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ย ดาวโจนส์เนี่ยก็จะเห็นว่า มีความผันผวนเนาะแต่อยู่ในลักษณะของการปรับปรับตัวลงซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนาะอาจจะมีเด้งสลับขึ้นมาบ้างเนาะเด้งแล้วก็ย่อกลับลงมาใหม่อย่างนี้เป็นต้นเนาะก็ก็จะสังเกตเห็นว่าประเด็นในเรื่องของ ภาษีเนี่ยมันมันยังส่งผลกระทบทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างผันผวนเนาะก็เลยมองว่าทองเนี่ยก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนเนี่ยยังให้ความสนใจอยู่นะเพราะว่า ตราบใดที่การลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆมันยังมีความผันผวนเนี่ยเม็ดเงินมันก็ก็จะต้องไหลเข้ามาที่ทองนะเพราะมองว่าทองเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยใช่ไหมฮะ แล้วช่วงนี้นอกเหนือไปจากในเรื่องของสงครามทางการค้าแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ในในตะวันออกกลางใช่ไหมครับระหว่างรัสเซียขออภัยระหว่างอิสราเอลกับ บรรดา กองกำลังติดอาวุธต่างๆเนี่ยที่ที่มีการเคลื่อนไหวตอบโต้กันเนี่ยมันมันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะรวมไปถึงในในยูเครนด้วยตอนนี้ก็มีความพยายามที่จะ พูดคุยเจรจาเพื่อเพื่อที่จะยุติใช่ไหมฮะสงครามในยูเครนแต่มันก็ดูเหมือนว่ายังยังยังไม่ยังไม่เห็นไม่ไม่เห็นวี่แววหรือว่ามีทีท่าว่าสงครามในยูเครนมันจะจบลงง่ายๆใช่ไหมฮะซึ่งไอ้ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็ก็ก็มีส่วนเหมือนกันที่จะช่วยทำให้ราคาทองคำเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้เนาะซึ่งอ่าก็ก็อย่างที่บอกก็น่าจะขึ้นขึ้นไปได้แหละแต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยมันอาจจะ อ่ายังไม่ผ่านแนวต้านแถวๆ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันกำลังจะ overbought นะฮะเนี่ยตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่แถวๆบริเวณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือทุกครั้งเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยเวลา อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาชนแถวๆบริเวณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อมักจะมีแรง แรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมาทำให้ราคาเนี่ยก็มีการย่อนะอาจจะมีการย่อลงมาก่อนนะเช่นกันกับตอนนี้เนาะช่วงนี้เองตัว อาร์ เอส ไอ ก็อยู่แถวๆบริเวณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เกือบๆแตะระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดว่าใครดูพวกเทคนิคอลเนี่ยเอ่อคือถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ ทะลุระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราถือว่า overbought ก็คือมันร้อนแรงมากเกินไปแล้วเอ่อมันก็จะมีจังหวะของการขายทำกำไรเล่นรอบออกมาใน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 ลักษณะของคนที่เทรดด้วยตัวสัญญาณจากเครื่องมือทางเทคนิคก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาทองเนี่ยมันอาจจะย่อลงมาแต่ย่อลงมาในที่นี้เนี่ยไม่ได้มองว่าจะลงแรงนะฮะผมผมก็มองลึกสุดเนี่ยก็อยู่แถวๆบริเวณ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญนะฮะก็อาจจะไม่ได้ลงมาแรงมากนะก็อาจจะมองแถวๆบริเวณ สามพันหนึ่งร้อย เหรียญก่อนนะแนวรับแรกแนวรับถัดไปก็แถวๆ สามพันหกสิบ เหรียญนะฮะแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็จะเป็นแนวรับถัดไปก็ก็มองว่ามีโอกาสย่อแต่ยังไม่น่าจะลงแรงนะฮะด้วยด้วยปัจจัยที่ได้บอกไปในตอนต้นเนาะนะครับ
ค่ะ แต่คือถ้ามันจะมีโอกาสย่อนะคะ มามองที่เป็นกลยุทธ์ของทาง
ฮะ
เอ่อ จี โอ เอ็ม ตอนนี้นะคะ เอ่อ
ฮะ
มันอาจจะถูกเล่นในฝั่ง Long มา ถ้ามันจะต้องย่อแล้วเนี่ย เอ่อ เราจะต้อง
ฮะ
ปิด position แล้วหรือยังคะ แล้วคือถ้าจังหวะย่อเนี่ย เราจะเข้าไปเล่นฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อที่จะทำกำไรในช่วงนี้มันจะ work ไหมคะ
อืมคือผมมองว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีสถานะอยู่แล้วเนี่ยก็ ควรจะหาจังหวะปิดทำกำไรเล่นรอบเนาะเพราะเพราะอย่างที่บอก อาร์ เอส ไอ มันค่อนข้างจะ overbought แล้วก็คือมันค่อนข้างขึ้นมาแบบเยอะมากแล้วโอกาสที่จะเจอแรงขายระยะสั้นเนี่ยมันก็มีนะเพราะฉะนั้นใครใครที่มีสถานะ
ค่ะ
Long ตัวอ่า จี โอ เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะเปิดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแถวแถว
ค่ะ
สามพันสี่สิบ สามพันห้าสิบ เนี่ยนะฮะถ้าขึ้นมาระดับนี้แล้วเนี่ยควรจะปิดทำกำไรเล่นรอบนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะส่วนคนยังไม่มีสถานะ ถามว่าเล่น short ได้ไหมจริงๆตัว future ก็อย่างที่เราทราบกันเนาะมันมันก็สามารถเล่นฝั่ง short ได้แหละแต่แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสในส่วนของทองเนี่ย มันมันยังไม่มีสัญญาณของการปรับตัวลงแบบชัดเจนมากนะฮะคือมันอาจจะมีจังหวะย่อแต่มันอาจจะไม่ได้ย่อแรงมาก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า short เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยมันอาจจะ <tsk> ไม่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะครับ
อืม
นะฮะโอกาสในการทำกำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมยังอยากจะให้หาจังหวะ
ค่ะ
Long เสียมากกว่าที่จะเข้าไป short เนาะ
อืม อืม
คือคือคือมองว่า gap ในการเล่นฝั่ง short มันมันมีไม่เยอะนะครับนะมันอาจจะย่อลงมาก็จริงแต่มันย่อแค่ช่วงสั้นๆแล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะกระชากกลับขึ้นไปได้ผมก็เลยยังไม่อยากจะแนะนำให้ให้เล่นสวนแนวโน้มหลักนะครับนะ Trend หลักมันยังอยู่ในในลักษณะของการแกว่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้คนที่ยังไม่มีสถานะเนี่ย หาจังหวะซื้อแล้วกันเนาะหาจังหวะซื้อแถวๆบริเวณนี้ครับ
ค่ะ
สามพัน สามพันหนึ่งร้อย ต้นๆเนี่ยไปจนถึงประมาณ สามพันหนึ่งร้อย อ่า ยี่สิบ แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าย่อลงมาให้เนี่ยผมผมมองว่าน่าจะเป็นจังหวะของการหาจังหวะซื้อนะครับเปิดเปิด Long อยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ
โอเคนะคะ แล้วก็คือถ้าขออนุญาตกลับไปตรง
ครับ ครับ
spot นะคะกีตาร์เห็นข้อมูลที่ทางบรรดา
ครับ
house ใหญ่ของโลกเขามาปรับเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำนะคะ ล่าสุดใน Goldman Sachs ก็ยกมาจาก สามพันหนึ่ง
ใช่
มา สามพันสามร้อย นะคะ คือเขามอง สิบสอง เดือนข้างหน้า ค่อนข้างจะ hardcore มากนะคะ พูดไปถึงตัวเลขตั้ง สี่พันห้าร้อย แต่โอเคมันถูกใส่เข้ามาหลายปัจจัยนะคะ
ใช่
เรื่องของการซื้อของ Central Bank เรื่องของเอ่อปัญหาจากเรื่องที่มีการตั้งกำแพงภาษีทำสงครามการค้ากันนะคะ
ใช่ครับ
เป้าสั้นๆก่อนนะคะ สามพันสามร้อย ในทางเทคนิคเนี่ยมัน support หรือเป็นไปได้ไหมคะ คุณอนรรฆพลคะ
จริงๆก็เป็นไปได้นะครับก็ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ตราบใดที่มันยังมี Demand หรือว่าแรงซื้อเข้ามานะซึ่งซึ่งเอ่อเท่าที่ผมดูเนี่ยนะอ่าแรงซื้อจากธนาคารกลางเนี่ยมีมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอ่าอย่างอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ผมจริงๆผมอยากจะแชร์แชร์ข้อมูลในส่วนของแรงซื้อแล้วกันเนาะแรงซื้อจากทางอ่าธนาคารกลางนะครับที่ที่มีเข้ามาเอ่อไม่ไม่ทราบว่าทางทีมงานจะสามารถเปิดเปิดให้ดูได้ไหมนะครับก็ก็คือ
ค่ะ ค่ะ งานช่วยแชร์
เนี่ยครับ
เปิดให้แชร์สไลด์หน่อยได้ไหม
อา ครับ
ได้เลยค่ะ
เนี่ยครับอ่าอันนี้ก็อ่าก็ก็จะเป็นจะเป็นในส่วนของอ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผม
ตอนนี้ยังเป็นหน้าชาร์ตนะคะ
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาต อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ เนี่ยครับ ก็ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแรงซื้อเนาะ แรง แรงซื้อของธนาคารกลางเมื่อ เมื่อปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็ก็อันนี้ไป
ค่ะ
ไปเอาข้อมูลมาจาก อ่า ในส่วนของ อ่า World Gold อ่า World Gold Council เนาะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ โปแลนด์เนี่ยเป็น เป็นประเทศที่ธนาคารกลางเขาซื้อทองคำเยอะที่สุดนะ ซื้อไปราว
ค่ะ
ๆ เก้าสิบ ตันนะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ธนาคารกลางของอินเดียนะ ซื้อไปประมาณ เจ็ดสิบสอง ตัน แล้วก็จีนเนี่ยมาเป็นอันดับ สาม นะ สี่สิบสี่ ตัน แล้วก็เช็ก Republic นะ ซื้อไปประมาณ ยี่สิบ ตัน แล้วก็กี กีคิส อ่า กี อ่า กีกิสถานนะครับ ซื้อไปประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ตันได้นะครับ ก็ ก็รวม ๆ แล้วเนี่ยก็ถือว่าซื้อ ซื้อหลายประเทศนะ อันนี้เป็นแค่ ห้า ห้า ประเทศนะที่ธนาคารกลางซื้อทองคำเยอะที่สุดเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะ แล้ว แล้วมีประเทศในเอเชียของเราอยู่ สอง ประเทศ ก็คืออินเดียแล้วก็ อ่า ประเทศจีนเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยใน ใน ในแง่ของ เอ่อ ทองเนี่ยที่จีนกับอินเดียถืออยู่เนี่ยนะ เอ่อ อินเดียเนี่ยถือ ขอ อ่า เดี๋ยวขอดูที่จีนก่อนแล้วนะครับ อ่า จีนเนี่ยถืออยู่ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ตันเนาะ ส่วนอินเดียเนี่ยถืออยู่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน ในส่วนของจีนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทองเนี่ยที่อยู่ในรูปของทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ส่วนอินเดียเนี่ย อ่า ทองที่ธนาคารกลางเขาซื้อไว้อยู่เนี่ย สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเกิด ถ้า ถ้าหากไปเทียบกับประเทศชั้น ชั้น ชั้นนำใน ในฝั่ง อ่าอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ในยุโรปเนี่ยจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยมีทองอยู่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ตันเลยนะ เอ่อสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอรมนีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับอเมริกาเนาะ ใน ในแง่ของเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ใน ในส่วนของทองที่อยู่ในรูปทุนสำรองระหว่างประเทศนะ เอ่อ อเมริกากับ เอ่อ เยอรมนีเนี่ยตัวเลขสัดส่วนพอๆกันนะ แต่ถ้าดูเป็นจำนวนตันเนี่ยจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยถือเยอะกว่าเยอรมนีค่อนข้างเยอะนะ อเมริกาถืออยู่แปด แปดพัน ตัน เยอรมนีถือไปอยู่ประมาณ สามพัน ตัน เอ่อ นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีอิตาลีอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย ก็ ก็สัดส่วนก็อยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับจีนแล้วก็อินเดียแล้วจะเห็นว่าจีนกับอินเดียเนี่ย อ่า จำนวนทองที่อยู่ในรูปทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยที่ธนาคารกลางทั้งสองประเทศถืออยู่เนี่ย มัน มันยังอยู่น้อยมากๆนะ เรา เราก็มองว่ามันมีโอกาสนะที่ อ่า จีนแล้วก็อินเดียเนี่ย น่า น่าที่จะมีการซื้อนะ ซื้อทองเก็บในรูปของทุนสำรอง ทุนสำรองระหว่างประเทศมาก มากเพิ่มขึ้นนะ จาก จากชาร์ตนี้ในหน้านี้จะเห็นว่าเนี่ย เอ่ จีนกับอินเดียเนี่ยยังยังยังมีทองอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศไม่ไม่ได้เยอะมากเนาะ นะเอ่ออันนี้เป็นเป็นในส่วนของประเทศที่อยู่ในกลุ่ม บริก นะฮะกลุ่ม บริก ก็จะมีเอ่อบราซิลรัสเซียอินเดียแล้วก็จีนเนาะจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยเยอะสุดอยู่ประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอินเดียอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนอยู่ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะมันมันก็ยังยังมี room แหละที่เอ่อ ธนาคารกลางเหล่านี้เนี่ยน่าน่าที่จะมีการเอ่อซื้อซื้อทองเข้ามามากขึ้นนะฮะนะโดยเฉพาะธนาคารที่ที่ที่อยู่ในแถบเอเชียของเราเนี่ยนะฮะรวมไปถึง ธนาคารกลางทางฝั่งยุโรปด้วยนะฮะอย่างอย่างที่เมื่อกี้ได้โชว์ชาร์ตไปอย่างโปแลนด์เงี้ยก็ก็มีการซื้อทองเข้ามาซึ่งถึงแม้ว่าการการซื้อทองของธนาคารกลางเนี่ยไม่ได้มีเพื่อเอาไว้สำหรับการเก็งกำไรใช่ไหมฮะเอ่อเขาซื้อไว้เพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
backup ให้กับเอ่อสกุลเงินของของประเทศใช่ไหมฮะเอ่อรวมไปถึงการสร้างเสถียรภาพให้กับเอ่อเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้วัตถุประสงค์ของการเข้าไปซื้อมันมันอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเลยซะทีเดียวว่าธนาคารกลางเหล่านี้เนี่ยเข้าเข้ามาซื้อทองเอาไว้เพื่อเก็งกำไรใช่ไหมฮะแต่มันก็มีนัยยะนะฮะนัยยะในในในแง่ของที่ว่ามันมี demand เข้ามาแล้วการซื้อของธนาคารกลางเนี่ย เขาเขาไม่ได้ซื้อเพื่อเพื่อถือระยะสั้นๆนะฮะเขาเขาซื้อเพื่อถือระยะกลางถึงระยะยาวซึ่งซึ่งผมมองว่ามันมันก็มีนัยยะนะฮะนัยยะ
อืม
เอ่อกว่าการที่นักลงทุนที่เข้ามาซื้อนะฮะเอ่อเพื่อการเก็งกำไรอาจจะแค่เก็งกำไรสั้นๆใช่ไหมฮะผมมองว่าการซื้อของทางธนาคารกลางต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างมีนัยยะแล้วก็ ทำให้ภาพในระยะกลางหรือยาวเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่เอ่อราคาทองเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมันจะทะลุ สามพันสองร้อย เหรียญไปไปแตะ สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังมีอยู่ถ้าเกิดว่ามันยังมี demand เข้ามา ในลักษณะนี้แบบต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่คืออย่างมุมของ Goldman Sachs สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะเขาพูดถึงระดับประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญเลยนะคะคืออันนี้อาจจะเกินเทคนิคไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะมันเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมคะในมุมมองของคุณอนรรฆพล
คือคือผมยังยังไม่ดักยังไม่อยากที่จะมองไกลไปถึงขนาดนั้นนะครับก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
มองมองมองเป็น step ทีละ step ไปแล้วกันนะครับมองมองทีละ step ไปแล้วกันก็ก็เอาเป็นว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยผมมองแถวๆ สามพัน สามพัน อ่า สองร้อย เหรียญก่อนนะอ่า step แรกถ้าถ้าผ่าน สามพันสองร้อย เหรียญแล้วเนี่ยก็อาจจะได้เห็น สามพันสามร้อย เหรียญเป็นเป็นลำดับถัดไปแต่จะให้มองไกลไปถึง
อืม
สี่พัน เหรียญขึ้นไปเลยเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังค่อนข้างอาจจะยังค่อนข้างเร็วเกินไปในช่วงนี้เนาะนะครับ
โอเคนะคะงั้นเราขออนุญาตกลับมาดูส่วนที่เป็น
ครับ
Mini Gold Futures บ้างนะคะราคาทองคำในบ้านเราก็ all time high เหมือนกันนะคะทะลุ ห้าหมื่น ไปตั้งแต่วันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็ยังคงยืนอยู่เหนือ
ใช่
ห้าหมื่น นะคะราคาที่เป็นราคาของตลาดที่ซื้อขายกันในฝั่งของราคาจากสมาคมเนี่ยบวกไปตั้งห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะส่วนราคาที่เป็นราคาในฝั่งของ
ใช่ใช่
Mini Gold Futures นะคะวันนี้เราก็เห็นบวกไปด้วยเหมือนกันนะคะคำแนะนำในการลงทุนนะคะรวมไปถึงเทรนด์ของตัวของ GF10 นะคะ Series M เนี่ยนะคะ วันนี้ที่บวกไปประมาณ เอ่อ ร้อยหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณอนรรฆพลมองยังไงต่อคะ
ครับ ก็จริง ๆ มองว่ายัง ยังน่าจะไปต่อนะ ก็ ก็คือมองโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยยังมีอยู่นะครับ เอ่อ คือ คือวันนี้เนี่ยผม ผม อ่า มีโอกาสได้เดินผ่านทางร้าน อ่า หน้าร้านทองเนาะ ก็เห็นคนค่อนข้างเยอะนะในร้านทอง
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อ หลาย ๆ คนที่ขายทองออกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เริ่มกลับเข้ามาซื้อทองแล้ว
มาซื้อหรือมาขาย
ใช่ เริ่ม เริ่ม เริ่มที่จะกลับมา ซื้อ นะ เพราะว่า เพราะว่าขาย บางคนอาจจะขายไปตั้งแต่ตอนที่ทองอยู่ที่บาทละ สามหมื่น บาท อย่างงี้นะครับ แล้วมันก็ทำ
ค่ะ
ทำ New High อย่างงี้นะครับ แล้วรอให้มันย่อลงมา มันก็ไม่ลงมาสักทีเนาะ อ่า จนกระทั่งตอนนี้ราคาทองในบ้านเราก็แตะระดับ ห้า ห้าหมื่น บาทไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอ่อ หลายคนก็เริ่มมองว่ามัน มันอาจจะยังไม่ ยังไม่ย่อลงมา ก็เลยตัดสินใจกลับเข้าไปซื้อนะครับ ก็เลย ก็เลยเห็นช่วงนี้ร้านทองค่อนข้างคึกคักนะครับ หลาย ๆ คนก็น่าจะกลับเข้าไปซื้อทองกันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็มองว่าโอกาสที่ราคา Gold Futures เองมันจะวิ่งต่อก็ ก็ยังมี แต่ก็เช่นเดียวกันกับที่เมื่อตะกี้ผมได้พูดไปในตอนต้นเนาะ เพราะว่า เอ่อ มันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ ในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังนะ อาจจะต้องระมัดระวัง อาจ อาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมา อย่างถ้าดู อ่า ชาร์ตตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัว Mini Gold Futures ใช่ไหมครับ Series M เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทเนี่ย จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เนี่ยอยู่แถวๆบริเวณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ต้อง ต้องบอกว่า เอ่อ ค่อนข้าง super super เอ่อ Overbought มากๆแล้วนะฮะ สำหรับ อาร์ เอส ไอ ตัว ตัว Series M เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีสถานะ Long อยู่เนี่ย อ่า ก็คงอาจจะต้องหาจังหวะปิดทำกำไรเล่นรอบนะฮะ น่าจะต้องปิดทำกำไรเล่นรอบออกมาก่อน เพราะว่ามันร้อนแรงมากๆนะ ส่วนคน คนที่ยังไม่มีสถานะ ผมมองว่าอาจจะต้องรอ รอย่อลงมาก่อนดีกว่านะ รอ รอให้ อาร์ เอส อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน มันลดความร้อนแรงลงมา แล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อนะฮะ ซึ่งบริเวณที่มองว่าน่าจะสามารถเข้าไปซื้อได้เนี่ยก็ คือไม่ ไม่ ไม่ได้มอง ไม่ได้ลอง เอ่อ ไม่ได้มองลึกมากนะฮะ
ค่ะ
ก็มองแถวๆโซนบริเวณ อ่า ห้าหมื่น แถวๆ อันนี้ผมเปิดชาร์ตแบบรายนาทีเนาะ เอ่อ ห้า แถวๆ ห้าหมื่น อ่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆ ไปจนถึง อ่า ห้าหมื่นเก้า อ่า ห้าหมื่นแปดร้อย นะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไปจนถึง ห้าหมื่น อ่า แปดร้อย อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
ถ้า ถ้ามันย่อลงมาก็อาจจะต้องหาจังหวะเข้าไปซื้ออีกทีหนึ่งนะ จังหวะนี้ผมมองว่าอาจจะ เอ่อ ค่อนข้างเสี่ยงถ้าเกิดว่าจะเข้าไปซื้อนะ เพราะว่ามันขึ้นมาร้อนแรงมากๆนะครับ
โอเคนะคะ
ครับ
ครบถ้วนนะคะสำหรับทั้ง Gold ที่เป็น Gold Online แล้วก็ Mini Gold Futures นะคะ ทีนี้คือส่วนที่เป็น
ครับ
Mini Gold Futures เนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะคะ บาทวันนี้เนี่ยเราเห็นปิดประมาณ สามสิบสี่บาทสิบสตางค์นะคะ คือตาม report เนี่ยบอกว่าเฉพาะวันนี้เนี่ยเราอ่อนค่าที่สุดในภูมิภาคนะคะ คือถ้าไปดูส่วนของ
ใช่
เอ่อดอลลาร์บาทนะคะ
ครับ
คุณอนรรฆพลมองเทรนด์ช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็มองว่าเงินบาทในช่วงสั้น ๆ เนี่ยอาจจะอ่อนค่าไปก่อนนะครับ ก็ เอ่อ เรามองแนวต้านเนี่ยแถว ๆ บริเวณ สามสิบสี่บาทสามสิบ สตางค์นะครับ แถว ๆ บริเวณโซน เอ่อ เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยครับ เส้น สองร้อย วันอยู่แถว ๆ สามสิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ ก็มองว่ามัน มันน่าจะมีโอกาสขึ้น ขึ้นไปทดสอบนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับรอบที่แล้วที่เคยขึ้นมาเนี่ยครับ แถว ๆ บริเวณ สามสิบสี่บาทสามสิบ แล้วก็ เอ่อ ปรับตัวลงนะครับ ก็เอาเป็นว่าในช่วงสั้นเนี่ยก็น่าจะอ่อนค่าไปก่อนนะครับ อ่า ก็แถว ๆ สามสิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ เป็น เป็นแนวต้านแรกเนาะ ถ้าหากว่าผ่าน
ค่ะ
ผ่านแนว สามสิบสี่บาทสามสิบ เนี่ย ก็จะมีแนวต้านถัดไปก็แถว ๆ อ่า สามสิบสี่บาทหกสิบ เลยนะ สามสิบสี่บาทหกสิบ แถว ๆ นั้นก็จะเป็นโซนแนวต้านถัดไปนะ ในส่วนของตัว ยู เอส ดี Future เนี่ย อ่า ตอนนี้เราก็แนะนำให้เปิด Long อยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเก็งกำไรในช่วงสั้น ๆ เนี่ย ก็ ก็แนะนำให้เก็งฝั่ง Long ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่เงินบาทจะ อ่า อ่อนค่าต่อได้นะ ถ้า ถ้าใครมีสถานะ Long อยู่เนี่ย ก็ ก็ Let Profit Run ไปนะ ถ้าเกิดว่าใครเปิด Long ไปแล้วเนาะ ส่วนเป้าทำกำไรเราก็มองไว้แถว ๆ บริเวณ สามสิบสี่บาทสิบ นะ สามสิบสี่บาทสิบ ไปจนถึง สามสิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์นะครับ
โอเค ครบถ้วนนะคะสำหรับทุกๆประเด็นที่เป็น
ครับ ครับ
asset ที่เป็น asset หลักๆของเราในวันนี้นะคะ ในช่วงท้ายนี้กีตาร์อาจจะขออนุญาตดึงคำถามของบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมเรานะคะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีน้องชวนันท์นะคะ สวัสดีค่ะพี่ศศิธร สวัสดีพี่เพนนะคะ สวัสดีคุณอากิระ แล้วก็สวัสดี มิสเตอร์ X นะคะ สวัสดีคุณโลมาโต้คลื่นนะคะ คุณโลมาโลคลื่นนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ส่งคำถามมาด้วยนะคะ คำถามที่น่าจะถามนะคะ จริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยกีตาร์ก็มีถามไปแล้วนะคะ จะให้ทบทวนอีกครั้งก็ได้นะคะ กลยุทธ์ SET ห้าสิบ Series M นะคะ เมื่อสักครู่คุณอนรรฆพลย้ำแล้วนะคะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ย Let Profit Run นะคะ คือใครฝั่งเราเนี่ย Let Profit Run เลยไปก่อนค่ะ
ครับ ครับ ก็ อ่า ถ้า ถ้ามีสถานะอยู่ก็รอ รอหาจังหวะทำกำไรพรุ่งนี้ ใช่ไหมครับ แถว ๆ อ่า เจ็ดร้อย เนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไปจนถึง เจ็ดร้อย อ่า ห้าสิบห้า
ค่ะ
จุดเนาะ ก็จะเป็นโซนแนะนำให้ทำกำไร ส่วนคน ส่วนคนที่ยังไม่มีสถานะอาจจะ อาจจะรอดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ รอให้ภาพมัน firm กว่านี้นะครับ ก็ ก็คือรอให้ อ่า ตัว SET ห้าสิบ เนี่ย อ่า ผ่าน ผ่านแนวเส้น ยี่สิบห้า วันขึ้นไปให้ได้เนาะ ผมมองว่าถ้า ถ้าผ่านแนวเส้น เจ็ดสิบ อ่า ยี่สิบห้า วันขึ้นไปได้เนี่ย อ่า มันมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อนะครับ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องรอ รอช่วงประมาณวันพฤหัสช่วงเช้า ๆ เนี่ย เรา เราน่าจะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
โอเคนะคะ ส่วน
ครับ
ฝั่งของทองคำนะคะ ทอง สามพันสามร้อย ดอลลาร์ มีโอกาสได้เห็นในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ คุณอนรรฆพลบอกแล้วแหละนะคะว่า สามพันสามร้อย
เอ่อ
เนี่ยมันเป็นไปได้นะ แต่ว่า timing นะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เดือนนี้เลยจะเป็นไปได้ไหมคะ ตอนนี้ประมาณพัน สามพันสาม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
กลางๆ
ผม ผมมองว่ามันอาจจะเร็วไปนิดหนึ่งนะ สามพันสามร้อย ผมมองใกล้สุดตอนนี้แถว ๆ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย นะครับ น่า น่าจะเป็น เอ่อ ตัวเลขเป้าหมายของเราใน ในช่วงเดือนนี้เนาะ นะ ส่วน สามพันสามร้อย เนี่ย ผม ผมมองว่าอาจจะ อาจจะเร็วไปนิดหนึ่ง อาจจะต้อง อ่า รอเป็นใน ในเดือนถัด ถัดไปน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ในเดือนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้มองภาพที่มัน bullish มากขนาด มากขนาดนั้นนะครับ มองแถว ๆ สามพันสองร้อย เหรียญต่อออนซ์ก่อนนะครับ
โอเค ครบถ้วนทุกๆ asset นะคะ
ครับ
ในตลาด ทีเพ็กที่เป็นตัวเด่นๆของเราในวันนี้
ครับ
แล้วก็ครบถ้วนทุกคำถามนะคะ ที่เหลือก็ได้มีอธิบายเอาไปไว้ใน session ที่เราคุยกันแล้วนะคะ โอเค ขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ซื้อทองตอนนี้ทันไหมครับ
ครับ
ทันไหมคะ
จริงๆจริง
ทั้งในตลาด
ๆ ก็
แล้วก็ตลาดฟิวเจอร์
อืมมองว่าก็ อ่า จริง ๆ ก็ซื้อ ซื้อ ซื้อได้ แต่อาจจะรอย่อสักหน่อยเนาะ อย่างที่บอก เพราะว่า
ค่ะ
อ่า มัน มันค่อนข้าง Super bullish ไปนิดหนึ่งนะ อย่างที่บอกตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน มันทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ใน ในส่วนของตัว เอ่อ Gold Futures เนาะ Gold Futures เมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูเนี่ย เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ มัน มัน เอ่อ มันขึ้นมาแบบทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยผมมองว่า รอย่อลงมาสักหน่อย แต่ แต่ก็ไม่ได้มองว่าจะลงลึกมาก ๆ นะ อย่างที่บอกอาจจะลงมาแถว ๆ บริเวณ อ่า ห้าหมื่น ห้าหมื่น ต้น ๆ อย่างงี้นะครับ ก็อาจจะต้องเข้าไปซื้อแล้วนะครับ ห้าหมื่น ต้น ๆ เนี่ย ห้าหมื่นห้าร้อย ไปจนถึง ห้าหมื่นแปดร้อย อะไรอย่างงี้ เป็นต้นนะ ถ้า ถ้าใครจะซื้อเนี่ยผมมองว่าก็ ก็ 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 เอ่อ ก็สามารถซื้อได้นะ ถ้า ถ้าเป็นตัว Future เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ เป็นในส่วนของตัวทองคำแท่งเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อย ก็เอาเป็นว่ารอ
ค่ะ
รอสักนิดหนึ่งแล้วกัน ผมมองว่าแถว ๆ แถว ๆ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่น เนี่ย ถ้าย่อลงมาให้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ ที่สามารถซื้อได้ เพราะว่าเรา เราก็เห็นมาแล้วว่าราคาทองเนี่ยมันมีแต่จะแพงขึ้นเนาะ คือ คือในระยะยาวเนี่ยก็
ค่ะ
ก็มองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ราคาทองมันมีแต่จะ มีแต่จะขึ้นอะครับ นะ เพียง เพียงแต่ว่าในบางช่วงเนี่ย มัน มันอาจจะมีการย่อลงมาบ้าง แต่ย่อลงมาแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็กลับขึ้นมา แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่เนาะ นะ ตราบ ตราบใดที่มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ซึ่ง ซึ่งในอนาคตเนี่ย ผมมองว่ามัน มันน่าจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นอีก ใช่ไหมครับ เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เรามีทั้งวิกฤต Subprime ใช่ไหมครับ เอ่อ วิกฤตที่เกียด ที่เกิดจาก เอ่อ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างงี้เป็นต้นเนาะ เอ่อ ใน ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเจอวิกฤตอยู่ อยู่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันก็ยังน่าจะมีวิกฤตอะไรนะตามมาอีก ช ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองเนี่ยถึงแม้ว่ามัน ถึงแม้ว่ามันจะย่อเนาะ แต่สุดท้ายมันก็ยังกลับขึ้นมาได้นะครับ
โอเคนะคะ ครบถ้วนทุก
ครับ
asset แล้วนะคะ แล้วก็ทุกคำถามด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณอนรรฆพลใจดีตอบให้เราแทบทุกคำถามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอกาสหน้าเรียนเชิญคุยกันที่
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทีเพ็ก Station
สวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ มุมมองของคุณอนรรฆพล เมืองเกษมรัตน์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์ปริง นะคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ